กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่แหละมื้อนี้สาวบัวกะมา บ้านโคกปะบายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาหาทาง สาวว่างเพิ่นเนาะกะมื้อก่อนกะแวะมาเยี่ยมมายามเพิ่นนี่กะอาการของเพิ่นนี่กะดีขึ้นหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ถือโอกาสแวะมาเยี่ยมมายามทั้งสาวว่างเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะอยู่เฮือนของเอื้อยเพิ่นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยังไปเป่าคือเก่าบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวจังใดก็ไป ทักทายสบายดีกับเพิ่นอยู่เทิงเฮือนผู้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดก็ไปเบิ่งไปชมน้ำกัน
สบายดีเด้อแม่เด้
โดย
สบายด
อสบายด
สบายดี
ี
ี
น้อง
เออ น้องว่างเนาะแนะนำชื่อได้ไหม สาวว่าง
อายผู้บ่าวได้ดิ
อันนี้อายผู้บ่าวแล้วบาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เว้าโลด ฮะ
อายบ่
อายบ่
ฮะ
เพิ่น
อายบ่
เออ
มีเมียแล้ว
โอ้เพิ่นมีเมียแล้ว
<laughs>
<laughs> บ่หยอกเพิ่นเลย
โอนทัวนะ
เออเป็นอาการเพิ่นเป็นอะไรแม่หลังจากแต่อุ้มลูกมาแต่เล็กๆกับเดี๋ยวนี้เนาะ
อาการก็ แต่ว่าหูเมื่ออยู่ก็บ่หลาย
อืม
แต่ไปเป่านั่นคุมื้อ
อ้าว
ยังเป่าอยู่บ่เดี๋ยวนี้
หันหน้ามาพี่ เออยังเป่าอยู่
ยังเป่าอยู่
ยังคือแนมแต่ผู้บ่าว
แม่ผู้บ่าวเนาะบ่ติเราแล้ว
แต่ว่าหูเมื่อก็ เฮาห้องนะฮะเขาหูเมื่อ
โอ้
เฮาห้องซื่อนะฮะเขาเมื่อ
โดย
คานอยู่แต่เก่าบ่คาน
จากตะกี้บ่ได้เว้าหยังเลยเนาะซุมลูกเห็นแต่แรกเนาะ
บ่ เว้าหยัง
นั่งยิ้มอย่างเดียว
แม่น
เว้าไปตามเพลงนี่ก็เว้าอยู่แต่ว่า เว้าแต่ว่าบ่รุนแรง
บ่มีแฮง
บ่รุนแรงคือแต่กี้
โอ้บ่หุนแฮงบ่ให้แฮง
บ่ให้แรงคือแต่กี้
เออ
ก็อยาก อ่อนๆลงอยู่
ต้องไป
โดย เอาของต้องเอา
ตั้งอาการของเอื้อยเพิ่นก็ถือว่าดีขึ้นแล้วเนาะแม่
ดีขึ้นอยู่
แล้วเนาะ
ก็เริ่มบูเริ่มหยังแล้วเนาะ
สู้แล้วก็ดึกถิ่มเลยเนาะบ่ต้องวุ่นวาย
แต่ยังเว้าอยู่ยังบ่ทันเมื่อคัก
ยังบ่ฮู้เมื่อแต่ว่าก็ยังไข้กว่าเนาะ
อืม
ยังไข้กลัว
เอาเพิ่นได้ใส่สร้อยทองบ่น่ะ สอยทองบ่น้ำเจ้านะ แม่นบ่
จกมาเบิ่งดูค่ะ
ใช้เบิ่งดู
ไหน
ชายคออันนี้เห็นดิ
ที่ศพยัง
นี่
เออขี้ซบยังแงกๆอยู่เนาะ
โอ้
นี่บัดพุทธกี้เป็นหลายกว่านี้ได้ขี้ซบ
ตะกี้เป็นนักกว่านี้
หนัก
เฮ็ดเรื่อยแม้แต่ตัวนี้แบบโดนๆจังเฮ็ดหยิกๆเนาะ
แม่นเดี๋ยว
โดย
เพราะ
เดียว
ประมาณ
ว่า
10กว่าวันบ่เฮาบ่ได้พ้อเพิ่น
กู้ได้เด้
โอ้ข่อยหากะมามื้อนั้นเนาะเจ้าทอง
ประมาณจักมื้อว่าเรา
แต่ว่าเจ้านี่ไปพ้อเพิ่นแต่ตอนอยู่นาบ่
แม่นจะเฮา
แม่นข่อยพ้อแต่อยู่หน้ากี่พุ่นแหละเนาะ
แม่นชาวคุณเจ้าเนาะ แต่ข้อยหาพอแล้วเทื่อละ
โอ้สว่างนี่ยังมาฝากน้องเพิ่น
โดย
เออ
เอื้อยเนาะ
เอื้อยและชุมเจ้านะลูกน้องแต่ข่อยนี่ละ แม่นว่าสว่างเจ้าได้ซะ น้องเจ้าคือกันนั่นแหละ
น้องข่อย
อืม
กินข้าวแล้วบ่ กินกับหยัง
กินกับหยัง
ฮะ
กินกับปลา
เอาบ่เงินกะไปซื้อกระต้มขนมต่อไป เอาอยู่บ่ เอาให้ในซาบัว
เออถามแล้วก่อนใบยังไง
เออใบยังล่ะ
เขาจักบ่ล่ะ
ใบยังนั่งล่ะ
ใบยัง ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
คันจักได้ได้ คันบ่จักก็บ่ให้เอาไปจักก็บ่ซื้อเนาะ
ยันซื้อบ่เป็นเนาะ
เออ
ใบยังค่ะตัวนี้
น่ายิ้มอยู่ไดล่ะ
<laughs> หยอกก็ซื้อเอานี่ก็ใบ 10,000 กีบ
อ่ะหยอกเพื่อนพี่น้องเอ้ยใบสาวพันอันนั้นน่ะ
แม่นนะแม่
เดี๋ยวคุณจักว่างามๆเด้อโอ้
ใจเด้อ
อ่ะทางน้องก็ให้เลยนะ
ถือว่า ทางน้องให้เอื้อยบ่เอื้อย
ไปซื้อขนม
ทำเอาลูกเอา
ให้น้อง
โดย
ขอบใจเด้
เป็นจักพันบัดนี้
อ
เป็นยังนะเท่าไหร่บัดนี้
บวกจังเด้อ
จะได้นะ
เท่าไหร่บัดนี้
จะได้นี่
คล้ายๆเพิ่นอยากเว้า
แม่น
คือทางแม่ยังไปเป่าอยู่บ่
ไปเป่าอยู่
อืม
คือได้จักมื้อแล้วแม่
โอ้
คือมาเมื่อก่อนก็เพิ่นก็
คือว่าปากเนาะ
แม่น
เข้ามากับสาวบัวสองคนมื้อนั้นน่ะ
เว้าบ่
อ่ะก็ถามว่าเอ้ยดีขึ้นแล้วบ่
ห่าน
เอ
ดีขึ้นแล้วหั่นเด้ดีขึ้นอย่างว่าอยู่
อ
มื้อนั้นข่อยมาแต่เช้าเพิ่นตื่นนอน
การเนี้ยไปปัวแต่เรื่องเป่านี่บ่แม่
โดย
เออไสยศาสตร์
เฮานี่ถามเจ้าลองถามเอื้อยเพิ่นเบิ่งดู
ว่า
เอาไปเป่าอยู่ไส
ไปเป่าอยู่ไสน่ะ หึ อยู่บ้านใดเจ้าไปเป่าน่ะ
แสดงว่าเพิ่นบ่คุ้นเคยกับเจ้า
โอ้
ต้องให้ชาว
<laughs> ตาย
<laughs>
เมือง
แล้วเนาะ
เราหัวได้
ชาวเมืองเพิ่นถาม
เราหัวอีกเราหัวอีกเนาะ
เอออยู่บ้านไหนก็แม่
ที่บ้าน
บ้านน้อย
บ้านหัวบ้านตรงน้อย
โอ้โอ้
ดีขึ้น อันมักบ่ผู้บ่าว
น่าเว้าเรื่องผู้บ่าว
หัวได้ได้
ฉันมักกะเซาไวๆเด้อ
เออรับปากได้
แม่นรับปากอีกก็ยังรับปากเฮาได้อยู่เด้
เดี๋ยวสิให้สาวทองหาให้เนาะ
บ่ยากหรอกเนาะคันดีคันเศร้านะ
เอาฝรั่งบ่เอาฝรั่งบ่
บอกเป็นว่าภาษาฝรั่ง เอ้ย
โอ้ยเนาะ
ดูเด้บ่ดู
อืม
กินข้าวกินน้ำกันยังมื้อนี้
ลาบปลาอัน
ลาบปลา
เออ
นี้
ลาบปลาของแซ่บแล้วน่ะ
แม่นบ่แม่
โดย
อันนี้ลาบปลาอร่อยอยู่
โอ้ โอ้จังนั้นเจ้าเศร้าไว้ๆดำหน้าซอยแม่เด้อ
อ่า ทีแล้ววะเนาะ
โอ้มื้อนั้นนี่เนาะแม่
เขาทานยังบ่ปาก
ว่า
มื้อนั้นเว้าผู้
บ่อย
บ่แม่น
เดียวเบิดมื้อ
บ่แล้วตอนเราเห็นคลิปแรกกันเด้
เว้านำไผ
แม่นั่นแหละเพิ่นทำเว้าคนเดียวเพิ่น
บ่ได้เว้านำไผ
บ่น้ำไผเลย
ถ้าไผเว้านำก็อยากให้
ตอนนี้อารมณ์ดีแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้นะแม่นเขาทานมันก็ละเริงเด้
เป็นคนละคนเลยบัดเนาะคนใหม่แล้วปีใหม่เลยเด้
แม่น
สาธุ
เลย
สมความมาปรารถนา
อัน
ก็บ่ให้เป็นเนี่ยคือเก่าเนาะ
ถามได้ไหมปีใหม่
แม่น
บ่ให้เป็นคือเก่าทุกสิ่งทุกอย่างก็
กินใช้เราบอกได้ค่ะ
ปีใหม่กินเลี้ยงอยู่ไส
เป็นปกติอยู่คือเก่า
ปีใหม่น่ะ
แต่บ่ได้เป็นหยังก็เป็นปกติอยู่คือเก่าบ่ได้มันว่าคือสิเป็น
โอ้สีปากข่อยบ่มีแล้วมื้อนี้
คนพิการบ่แม่น
อ๋อ
เป็นปกติฮู้จักเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดกินเฮ็ดอยากฮู้จักเบิดข้ามาเป็นนี่บ่ได้ฮู้หยัง
เออ อืม
บ่ได้ฮู้เมื่อและมาหาก็ฮู้เมื่อเล็กๆน้อยๆก็ดีใจอยู่ผู้เป็นแม่ก็
คือว่าทางเอื้อยเพิ่นนี่เป็นโดนแล้วเนาะแม่เนาะเราก็ต้องค่อยๆดีไปเนาะ
โดย
ดนแล้ว 2 ปีเต็มแล้ว
เป็นเวลา 2 ปีเต็ม
2 ปีเต็ม
ต้องใช้เวลาเนาะในการรักษา
ลาบปลาน่ะไผเฮ็ดเอื้อย เอื้อยเฮ็ดเองบ่
น้อง
ฮะ
คือน้องเฮ็ด
น้องเฮ็ด แซ่บบ่กินลาบปลาน่ะ แซ่บบ่
ไผเฮ็ดไผเฮ็ดซี่เบิ่งดู
ไผเฮ็ดเอ้า
เอาน้องมาซะพุ่นน่ะ
เอื้อยแล้ว
เอื้อยเด้อน่ะ
เอื้อยเล่นน่ะ
มีนอกอีกเด้
โอ
เออ้น้องผู้หญิงหั่นน่ะวะ
ผู้ชาย2หญิง2
อืม
4
เป็น6คนบ่
กินลาบปลาตอนเที่ยงตอนแลงนี่ซะสิกินหยัง
บ่มีแน่
กินหยังตอนแลงนี่ ลาบเป็ดบ่
บ่ได้ไปหาอยู่หากินนั่งเผาเศร้าไว้ได้บ่ได้กินหยังได้ว่ะ
เลย
ดีก็ดีได้ว่ะเศร้าก็เศร้าได้
พอบ่นอนนานน่ะ
นอนนาคนเดียว
นอนคนเดียว
กระบาบเราได้เนาะ
เขากิน
คนเดียวได้มันยาก
อืม
ที่แรกเนี่ยนู่นน่ะ
ขอแต่ลูกดีลูกเต้ากับพ่อเนาะแม่เนาะ
พอแต่ลูกดีลูกเศร้าทุกสิ่งทุกอย่าง
เห็นอาการของลูกดีขึ้นทุกมื้อทุกมื้อก็โอเคแหละ
ทางแม่เพิ่นว่ามันในมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลน้อยเนาะก็เลยแบบว่าบ่อยากค่อยปากปานใดหั้นเนาะ
โดย
อ๋อ
คือในมื้อนั้นเฮามาหาถามคำแล้วก็ตอบคำได้
อื
แม่น
ม
เพิ่นก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ
ก็ดีเนาะยิ้มแย้มไปกว่านี้เนาะเฮาถามหยังก็หั้นนะ
มื้ออื่นมันสิใหญ่เนาะ
แม่น ก็ฟังเบิ่งไป
ก็อยากเป็นซี่ๆซ่าๆอยู่แต่ว่าบัดซี่ก็ซี่บัดบ่ซี่ก็บ่ซี่บัดเว้าก็เว้าลดลงอยู่แต่ว่าหน้าเฮาเบิ่งสีหน้านี่ก็
อืม
อยากแจ่มใสกว่าอยู่
แม่น
ตะกี้ห้วยเสาเขาและสีหน้านี่
เพิ่นเคยบ่ถือว่า
กระตนกระโต
อืม
ดีเนาะ
นี่มันเลยแบบเหลืองๆเข้าหน้าตาก็แบบเสาๆดำๆเขาโลด
ให้สดชื่นขึ้นแล้วเนาะ
นี่ก็สดชื่นขึ้นอยู่
โดย
เนื้อหนัง ตนกระโตเฮาเบิ่งก็อยากแจ่มขึ้นออกขึ้นอยู่
โดย
เพิ่นว่าพังเบิ่งเดือนปลาย
โอ้เพิ่นพัดให้บ่
จะครึ่งแล้วแหละเพิ่นว่าไปมาปัวก็เบิ่ง
ตั้งค่ายบ่แม่
ตั้งอยู่
โดย
ຂາຍເພິ່ນກໍບໍ່ແພງດອກ ຂາຍເພິ່ນກໍຕາມແສນນີ້ແຫຼະ. ຕາມເພິ່ນຊ່ວຍເຫຼືອ.
ໂດຍ ເພິ່ນໂຜດເນາະ.
ແມ່ກໍໄດ້ເວົ້າ ວ່າເງິນກໍບໍ່ໄດ້ມີແລ້ວ ອັນຍາເອີຍ ເງິນກໍພວກ FC ເພິ່ນມາຊ່ວຍ ຊ່ວຍຫຼາຍປານໃດ ເພິ່ນຊ່ວຍ 3,000 ເພິ່ນກໍແລກເປັນເງິນກີບມາໃຫ້ ກໍ 1,900,000 ຍາເອີຍ ຂະນ້ອຍບໍ່ມີ ກໍນະເບິດເງິນບໍ່ຄຳ ເປັນມາແຕ່ເຫິງປານໃດແລ້ວ ໄດ້ 2 ປີເຕັມແລ້ວ ອັນຍາເອີຍ.
ສາທຸແດ່ເນາະແມ່ເນາະ.
ຄັນວ່າເບິດເງິນອັນນີ້ ກໍນະກໍໂຈອີກແລ້ວ ບໍ່ມີເງິນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປສືບຕໍ່ ແຕ່ວ່າໄຂ້ມາກໍຢາກສືບຕໍ່ຢູ່ ຜູ້ເປັນແມ່ນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າມັນເບິດເງິນກໍຊິຢຸດກ່ອນ ມັນມີກໍຕໍ່ໄປອີກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນນັ້ນລູກດີລູກເຊົາ ໃຫ້ຢຸດແຕ່ບໍ່ຢຸດ ຢຸດດາມຄາວພໍຫາເງິນໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມີໜ້ອຍກໍປົວໜ້ອຍ ມີຫຼາຍກໍປົວຫຼາຍ.
ໃຊ່ ໂອ້ ກຳລັງຍ່າງ ຫຼານຊາຍ. ມາພີ້ລູກ ມາພີ້ ມາ ມາພີ້ ເລັວໆ ມາພີ້ເລັວ.
ນີ້ແຫຼະ ຍັງວ່າມັນໄຄມາຊ່ຳນີ້ກະບໍ່ໄດ້ຜູກບໍ່ໄດ້ມັດ ກະຍັງວ່າໄຄແນ່ ຫາຊາແຕ່ຜັກຕູ.
ໂດຍ
ມີແຕ່ເບິ່ງແນມເອົາເນາະ.
ມີແຕ່ເບິ່ງແນມເອົາ ໄຄຢູ່.
ອັນນີ້ກໍຄືເຮືອນເອື້ອຍເພິ່ນເນາະແມ່ເນາະ.
ເຮືອນເອື້ອຍເພິ່ນແມ່ນ.
ເອົ້າ ຕາລັກແທ້ອັນນີ້ ດຽວຂຶ້ນມັນເຫັນແມງມ້າພີ່ນ້ອງວ່າ ນີ້ເດ້ ແມງມ້າຢູ່ເທິງພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ ພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ສາລາຍກະຕາເຈົ້າຂະໜາດ ເຫັນບໍ່?
ເດ້
ເດ້
ມີໃຜເຫັນດອກ. ຈັ່ງວ່າແຫຼະ
<laughs>
ດຽວກໍຊິບໍ່ເຫັນປານໃດດອກພີ່ນ້ອງ ນີ້ເພິ່ນເບິ່ງຊິດອກ ມັນໄກເນາະ.
ມັນສູງ. ມີງາກະໂຕນ້ອຍໆເນາະ. ເປຽວ
ຫຍັງແຫຼະ ມີຫຍັງແຫຼະ ກໍມີຜູ້ຊ່ວຍເຫຼືອທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ກໍສາທຸ.
ໂດຍ.
ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເປັນສະພານໃຫ້ສືບຕໍ່ ກໍສາທຸ ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງກໍດີສ່ຳນີ້ ແມ່ກໍດີໃຈ. ລູກໄດ້ດີສ່ຳນີ້ ມີຄົນຊ່ອຍເຫຼືອ ມີຄົນໃຈບຸນທີ່ໄດ້ມາຊ່ວຍເຫຼືອກໍຂອບຄຸນ.
ໂດຍ.
ຖ້າວ່າມີຜູ້ຢາກຊ່ວຍເຫຼືອກໍຕ້ອນຮັບ.
ໂດຍ.
ຢາກໃຫ້ລູກດີລູກເຊົາເນາະແມ່ເນາະ.
ໂດຍ ດີລູກເຊົາ. ໂດຍ. ຖ້າວ່າມີຜູ້ໃຈບຸນຢູ່ມາຊ່ວຍເຫຼືອອີກກໍຕ້ອນຮັບທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ.
ຕາຍເຂົ້າ ດີໃຈນຳເດີແມ່ເດີ.
ດີໃຈບໍ່ ພີ່ນ້ອງມາຢາມ?
ດີໃຈບໍ່?
ເອື້ອຍຈູນ້ອງມາຢາມ ດີໃຈ.
ຈື່ໜ້າຢູ່ບໍ່ ແຕ່ລະຄົນວ່າຄຸ້ນໆຢູ່ບໍ່?
ຈື່ບໍ່ນ້ອງ? ຈື່ບໍ່? ຈື່.
ເອື້ອຍໄດ້ຊະ
ຈື່ກໍເວົ້າ.
ເອື້ອຍໄດ້ຊະ
ເອື້ອຍໄດ້ຈື່ບໍ່?
ຈື່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ຢ່າບໍ່ຈື່ເດີຊ່ວງນັ້ນ.
ຂ້ອຍນີ້ມາເປັນເທື່ອທີສາມແລ້ວ.
ຂ້ອຍມາຈັກເທື່ອຂ້ອຍມານະ? ເທື່ອໜຶ່ງບໍ່? ຈື່ຢູ່ຊັ້ນ. ສາວບົວໄດ້ຊະ ສອງເທື່ອບໍ່?
ສາມເທື່ອນີ້ເນາະ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ยังบ่จื้อเนาะ
คลิปนี้ได้หัวอยู่คลิปก่อนๆเห็นต้นๆเลยแต่แรกนี่อุ้ยพี่น้องเอ้ย อัน
ถือว่าเพิ่นก็นัก
นักหั่นนะเว้าหยังเพิ่นก็เว้านำบ่ได้เนาะ
บ่ได้
มีแต่งึกแล้วก็กิน อันนี้ แกกินได้ไหมอันน่ะวุ้นน่ะ
มันเย็นแน่เอ้ยกินโลด
อันนี้กินได้
บ่บอก
กินแม่นอยู่
เราเกรง
เกรงใจเอ้ยนะ
ยิ้มบ่ได้กินนี่ก็ยิ้ม
เคยกินบ่
กะมาถ่ายทำแม่เอ้ย
เคยแล้วว่ะป้า
เคยกินเว้ย
เคยกินบ่ เคยกินก็ว่าดัง
ยังบ่เคยแม่
ให้ที่วางแก้ให้ด้วย
ให้ลูกพี่แก้ให้แน่
ให้เอ้ยวาง
ลูกพี่วาง นั่นแหละแม่เอ้ยที่มาถ่ายทำไปกะยังมีผู้รักผู้ใหญ่เห็นเนาะอวช่วยทางเฮาช่วยทางอื่นเฮาก็ดีใจหันนะแม่เนาะ น้องมีการช่วยเหลือ ถ้าบ่มีการช่วยเหลือในมื้อนั้นคือทางสาวแก้วเนาะก็คือแม่ก็คือสิบ่มีเงินพาน้องไปหาหมอเนาะ เออ
กัดมัน
เด้อดีใจนำเนาะ
กินเด้อกินเด้อ
อืม
โอ้
ใช่หลานเด้หลานมาไหมล่ะ
เป็นยังไงเอ้ยแซ่บบ่
แบ่งให้หลานเพิ่นแหน่สาวบ้าง
เรื่องให้หลานเพิ่นนะ
ผู้น้อยๆเอาไหมลูก
ให้บ่ล่ะ
ให้กิน
เด้ผู้น้อยมันมาบ่
มาพี่ลูกล่ะ
อย่างไปเลย
อยากกินหยังก็บอกเพิ่นเด้อเพิ่นมา
โอ้ยสาดเด้อสามลูกเป็นปี4 เดือน ลูกข่อยบัดปี 1 เดือน
อยาก หยังเจ้าก็บอกเด้อเมื่อมามื้อหน้าจะมาฝาก
อยากหยังล่ะ
อยากยังไง
อย่างยังบอกเพิ่นนะแม่ เพิ่นจะเอามาฝาก จูเอื้อยจูน้องจะมาฝาก
มื้อหน้าซื้อมาฝากคันเจ้าอยาก
แม่นเขาก็ซื้อมาบ่ถึกเด้เจ้าซื้อมา
เฟอบ่ยำบ่ติ
มื้อนี้ญาติเพิ่นบ่อยู่ก็เลยแบบยังบ่ทันได้ซื้อแต่ที่แท้เอาเฟอมาฝากเพิ่นแต่ว่า
ยังบ่อยู่
บอกว่ามาค่ำมาแตะเช้ามาแต่น้อยเนาะ
เลย
มาเจาะเบิ่งซื่อๆมื้อนี้ยันบ่อยู่
เฟอกินบ่เฟอนะเอออยาก
เอ้ยยำนี่สายยำนี่ เออนั่นแหละต้องเว้าโลด
นั่นแหละเวลาอยากเนี่ยเขาก็ต้องบอกคือน้องคือเอื้อย
เอาบ่เอาเบอร์โทรชาวไลน์กับเอื้อยไว้บ่อยากกินหยังอยากได้ก็โทรโลด เอาบ่ล่ะเบอร์ โทรเป็นบ่มีบ่โทรศัพท์
มีบ่
มีบ่โทรศัพท์แบบเอื้อยนี่มีบ่
มีว่า
คันซื้อมาก็ยันบ่เจอเนาะ
แม่น คันคือมื้ออื่นนี่ก็ได้ไปอยู่บ่แม่
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยดีใจหลายมื้อนี้เนาะทางเพิ่นดีขึ้น
ไปแต่รอบเช้า
คือมื้ออื่น
9 โมงหา 10 โมง
9 โมงเนาะ
ไปทุกมื้อบ่แม่
ทุกมื้อ
เออ
แต่ว่าในภายในใจของเพิ่นนั่นก็อยากให้ไปตอนเช้าตอนแลงหั้นแหละมันเฮาบัดหารถไปยากบ่มีผู้พาไป
โอ้
อาศัยลูกมาแต่โรงเรียนบัดค่ำ5 โมงบ่กล้าไป
ขี่รถยังไปนะแม่
ขี่รถไถ
โอ้ช้าแล้วนะ
เบิ่งนั่นแหละเพื่อสิ
กินรถ
บ่ต้องเขินเอื้อยบ่ต้องอายเนาะ
ฮู้จักอายเด้มื้อนี้
อายอยู่บ่ น้องอาย
อายแล้วเซาไว
เอ้ หั่นเอง
อายแล้วเซาไวๆ ให้ดีไวๆ พยาธิโรคาก็ไป
นี่แหละ บ่เชื่อก็เพราะเชื่อเนาะแม่เนาะ เรื่องที่ว่าแม่เว้าให้ฟังหั้นเด้ ทางตาบ่เห็นเฮาเว้าเนาะ บัดไปพ้นไปเป่ามาแล้วก็
ดีขึ้น
ดีขึ้นหลายเนาะ
เชื่อก็อย่าลบหลู่เนาะ
แม่น แม่น แม่น
พอไปปัวมาก็เอิ้นชื่อก็ฮู้แล้วเนาะ แต่ก่อนนี่เอิ้นหยังก็บ่ฮู้เนาะ
แม่นล่ะ
เพิ่นสินั่งยิ้มอย่างเดียวเด้
คือว่าแม่ว่าแต่แม่ให้เพิ่นไปล้างถ้วยตอนเช้าเพิ่นก็ล้างบ่
ล้าง
ทุกมื้อนี้ก็ล้าง
ล้าง
เออ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเดี๋ยวนี้นะ กวาดเฮือนกวาดซานได้เบิด
บ่ได้กวาด แต่ว่าให้ไปล้าง ให้เฮ็ดนี่ มาล้าง เฮ็ดอยู่
โอ้
เก่งหลาย เก่งหลาย
ลางเทื่ออยากกินก็ตำกินเอง หมากหุ่งก็
โอ้ เก่งเนาะ
ตำลงไปปิดเอาแล้วก็มาตำกินเอง
แต่ก่อนเด้อจ้ะ
แต่ก่อนตอนเฮาเห็นนี่บ่ได้เลยนะ
มื้อหน้าสิให้เอื้อยตำบักหุ่งสู่กิน แซ่บบ่ตำบักหุ่ง แซ่บบ่
มื้อหน้าตำให้สาวทองกินเด้อ
เอาปิ้งไก่มากินเนาะ มื้อหน้าเนาะ
มื้อใด มื้อใดนัดเพิ่นไหม
<laughs> มื้ออื่นนั่นเรานัดเจ้าแล้วได้
อย่าลืมสัญญาเด้อ
มานำกันเด้อ
สิได้มากินนำบ่
เบิ่งเวลาก่อน มื้อใดก็ได้ดอกเนาะ เนาะ จังได๋ซะ เพิ่นมีแขกมาเฮือนมาซาน
ก็ทางเฮาก็บ่รบกวนเพิ่นแหละเนาะ
แม่น แม่น ก็คือ อันหยังล่ะ
มื้อหน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยมใหม่เนาะ
โดย มื้อหน้าสิมาเยี่ยมใหม่
ของแม่เพิ่นก็มีเวียกสิบ่สะดวกปานใดเนาะแม่เนาะ
เห็นอาการ
สาวว่างอายผู้บ่าวได้พี่น้อง
ไอ้ว่าง ว่าง
เออ สาวว่างเนาะ
ก็ได้ว่าสาวว่างหรืออาย
เออ เอ้า ว่างก็ว่าง โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ
เจ้าอายผู้บ่าวบ่เอ่ย
งงบ่
เออ สาวว่างกับสาวว่าง
โอ้ ขอโทษ ขอโทษจ้ะ แต่ว่าสาวบัวกับอายคือกันบ่จัก
โอ้ย จะบัวนี่ขอนักกว่าหมู่อาย
โอเคซะเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ เซาไวๆ มามื้อหน้า ตำบักหุ่งสู่กินเด้อ โดย
อยู่ดีมีแฮง ลูกก็อยู่ดีมีแฮง
โดย โดย สบายดี สบายดีลูกหล่ะ สบายดีลูกหล่ะ โดย
คักกว่าเก่าบาดนี้
โดย โดย โดย
โดย สบายดีเนาะ หลานน้อยเพิ่นก็อยาก
เอาไม้มาลูกหล่ะ
แพงบ่หลานน่ะ
ให้ละ เอ้ย ชื่ออะไรก็ช่างว่าเนาะ